สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
น่าจะหลายเด้ง วันนี้พาป้าดามา
โอ้
เอ่อมีความตื่นเต้นนะวันนี้ ป้าพาทีมทีมแก๊งแก๊งเทวดา
เหรอ
มาติดตั้งในห้องเก็บของ
โอ้
อืม
ประตูเปิดไว้แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะเอฟ
เอออ่ะ
ซี โห
โอ้
โห
โอ้ตะลึงตะลึง
สวยเลยแอน
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
โอ้ เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้
โอ
สวยเลยเนาะ
้
เออ
ซื้อแบบนี้มาเลยเนาะ
จ้ะเนี่ยป้าดาชั้น
นี่แค่
วางเสื้อผ้าป้าดาก็ได้
โอ้ต้องไปซื้อแบบนี้เนาะ
เออ
เออไม่ได้ว่าจะไปหาซื้อแบบนี้
นี่ไงตรงข้างล่างก็ตั้งเสื้อผ้าอันนี้ก็วางพวกของอะไรได้หมอน
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เป็นวางแบบวางแบบ
ผ้าห่ม ได้ อืม
เราทำกับข้าวดีกว่าไหม
ไม่ไม่มันก็ตั้งได้มันแข็งแรงถ้าเป็นไม้น่ะมันมันจะหนัก
ไม่คือแบบเสื้อผ้านะไม่ได้ชอบแขวนดีกว่าไหม
อ๋อชอบแขวนไม่พูดถึงว่าของกระจุกกระจิกนะเราก็ตั้งขึ้นให้มันเก็บเรียบร้อยไง
เออเวลา เออเออถ้าของกระจุกกระจิกก็ไปซื้อแบบนี้มาเนาะมันดูมันแข็งแรงดีนะ
เออ เนี่ย เออ ถามป้าว่าไปซื้อที่ไหนถามป้าแตนก่อนเด้อ
โอ้ เออ เดี๋ยวจะถามป้าก่อนเนาะว่ารา
เออ ไม่ค่อยเห็นคอยยังชอบเลยนี่
ว่าราคาเท่าไหร่นะคะเอ
จริงคอยยังชอบเลยเนี่ย
อ นี่แหละมันไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกก็เลยไม่รู้ว่าไปซื้อแถวไหนยังไง
ให้ เพราะว่าจะได้ เอาอุ๊ยมันใส่กล่องลังได้ด้วยนะมันแข็งแรง
เออ ใช่แข็งแรง
นี่ เนี่ย นี่
ซื้อมาตัวหนึ่งซื้อมาตัวหนึ่งเนาะเอาไว้ทางด้านหลังเก็บข้าวของอะนะ
มันเป็นเหล็กนะนี่ เออ นั่นแหละคอยว่าจะซื้อมาไว้
ให้มัน
เก็บของไอ้ตรงมุมตรงนั้นน่ะ
เออ
ยกขึ้น
ไม่เวลาเราทำกับข้าวที่อะไรที่มันไม่ต้องเอาไว้ข้างนอกนะเอาเข้ามาไว้ข้างในนะ
วาง เออ มันจะประหยัดที่เดินไงตรง
เออตั้งหม้อหุงข้าว
เออที่น้องฟางนั่งของว่า
ตั้งหม้อหุงข้าวแล้วก็
เออได้
ของเครื่องครัวเรานะเวลาเราทำเราค่อยขนออกไปทำเนาะ
เออ โอ้
เออ โอ้
อันนี้ก็
อันนี้ก็ติดแบบนี้
เวลาเราอยากวางชั้นอะไรก็ให้เขาทำอย่างนี้ได้ เออ
เนาะ
นั่นแหละ
เออเอออยากได้ฮานพระ
อืม เออ
เออหานพระอยากได้อยู่เดี๋ยวจะให้มืดไปทำให้
อืม
หานพระสักอันนึง
อันนี้แบบสำเร็จเลยนะเนี่ย
เออ
อันนี้แค่ยิงสกรูก็ติดแล้ว
ยิงเข้าไปแล้วก็อยู่ได้เนาะ
เออเพราะว่าป้าดาป้าดาอยากตั้งไอ้พระคอยก็อยากทำเหมือนกันแต่ว่า
เออ
<laughs> คอยไม่มีใคร เพราะว่าของคอยมันไม่ใช่ปูนอย่างนี้
เออค่อย
มันเป็นไม้มันไม่ได้
อ๋อ อ๋อมันเป็นไม้ฟาเซล่า
โอ้เพราะว่าตอนนั้นว่าจะติดยังไงเขาบอกว่ามันยิงไม่ได้นะเขาว่า
อ๋อนี่แหละเขาจะเขาจะทำฮานพระอันนึง
พอดี อืม อืม
ไม่ต้องเอายาวขนาดนี้ก็ได้เอาสักครึ่งหนึ่งก็ได้เราก็เอาอัน
เออตั้งพระเนาะอุ้ยป้าดา
เออ ฮะ
ก็ไว้ใส่น้ำใส่ผลไม้ไหว้
เนาะ
เออใส่ผลไม้ได้อยู่แต่อย่าไปต้องไปใส่อย่างอื่นพวก ขนมเดี๋ยวมดมา
เราก็ใส่แค่ดอกไม้นั่นแหละใส่แค่แจกันดอกไม้ขันห้าแค่นั้นแหละ
เออเอาเอา เออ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 
เออตอนที่ป้ามาก็ไม่ได้มาถามป้าเนาะว่าชั้นนี้ราคาเท่าไหร่ซื้อได้ที่ไหน
ใช่ใช่ อืม
เพราะว่าป้าไปซื้อมาเองเลยเนาะ
ใช่วันนั้นไปกับพ่อฟื้น
เออป้าไปซื้อมาเอง
ค่ะไปกับพ่อฟื้นเออก็เห็นแล้วก็ยังถูกใจเลยเนี่ย้
โอ ค่อยก็
ก็ว่าอู้เดี๋ยวเอาของมันเก็บขึ้น
ค่อยก็อยากได้เหมือนกันนะ
แบบนี้บ่ เออ
นี่มันหนึ่ง
ไม่เราก็เพิ่งเห็น
สองสามสี่สี่ชั้นได้สูงพอดี
อุ้ยต้องมาประกอบเองด้วยนะ
แต่ดูมันแข็งแรงมากเลยนะนี่
เออมันแข็งแรงดูเลย
มันแข็งแรงมากเลย
มันไม่ได้อ่อนเลยนะเนี่ย
แล้วเขาเคลือบสีแบบนี้มันจะไม่ขึ้นสนิมไหม
เหรอโอ้ดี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 
อืมมัน เคลือบสีเคลือบสีแล้วนี่มันจะไม่ขึ้นสนิมนะเนี่ย
เออ โอ้เคลือบสีแล้วเนาะ
อืมมันจะไม่ขึ้นสนิม
เออ เนี่ยเหล็กนะเนี่ย
มันเหมือนพลาสติกแต่ว่ามันเป็นเหล็กไงที่เขาเคลือบแล้วมันก็ไม่ขึ้นสนิม
เออ อืม อืม
แล้วยิ่งมันไม่โดนน้ำยิ่งมันอยู่ข้างในไม่โดนน้ำเออ
จ้ะเหมาะเลยเนาะนี่ เหมาะเลยเนาะห้องเก็บเครื่องมือเนาะ
เหมาะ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 เดี๋ยวจะไปหาซื้อเหมือนกัน
เออ เนี่ย สวย เหมาะเลย
ส่วนอันนี้ก็ของแม่ดาเดี๋ยวจะเก็บไป
<laughs> แล้วไอ้ไม้นี่ล่ะชั้นเนี่ย
อันนี้อันนี้ของเสือ
อ๋อของเสือ
อันนี้ของเสืออ่า
เอออ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเราก็เก็บไว้คืนให้เรียบร้อยนะคะ
อันแม่ดาก็จะเอาอันนี้ไป เออแม่ดาก็จะเอาอันนี้ไปแล้วก็เตา เอ
ไว้คืนเรียบร้อยแล้ว
อ นี่ใครมาตัด
เออมีอะไรมีอะไร
นี่ใครมาตัดนี่โล่งเลย
อืมเขาเรียกว่าแต่งกิ่ง
อ๋อแต่งให้มันโล่ง
เออแต่งให้โล่งให้สวยงาม
โอ้แต่หมักสีดาดกเท่าไดนั่น้
โอ ยมักซิดาออกลูกแล้วพี่น้อง
อ่ะเก็บออกซะมันทับหมักพริก
ปาดดกเลยพี่น้องนู่นหลังบ้านนู่น
ดกดกดก
นู่นดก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 นี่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 ออกหน่วยแล้วออกหน่วยแล้วนี่
อืมเอา เอาผู้ใดตัดคือว่าเก็บยอดมันไปกินนี่
ปาดออกหน่วยแล้วนี่
นี่
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
กินกับป่นพัน
กิมจูบ่
กินจู
กิมจูพันธุ์กิมจู
มันอันนั้นไดแงน
นู่น
ฝรั่งหลายเม็ดอุ้ยนี่ยอดมันนี่
นู่น ฝรั่งไร้เม็ดจริงเหรอ
อืมอืม
โอ้ยเรายังไม่ได้ชิมเลยนะ
ยอดมันนะ เอฟ ซี เก็บไปกินกับป่นกับลาบกับก้อยนี่
เออ โอ้ป้าดาได้ชิมแล้วป้าดาอุ้ยตรงนี้นี่สี่หน่วยติดกันเลยพี่น้อง
ค่อยได้กินแล้ว
เออเจ้าได้กินแล้ว
ค่อยเอาไปซิมวันนั้นนะหวานหวานนะ
เออ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยเนาะเออ
อืม เดี๋ยวค่อยเก็บเอายอดมะกอกก่อนเด้อ
โอ้ เอออุ้ยพริกพริกก็แดงแล้วเนี่ย
เพราะว่า เออพริกก็เริ่มสุกแล้ว
พริกแดงแล้วเนี่ยเก็บเนี่ยเก็บไปทำกับข้าวเลยป้าดา
นี่ โดนพริกหัก
เพราะว่ามันจะได้ไม่เน่า
อืม
นี่นี่
อืม
แดงสองลูกสองลูก
อืม
สองหน่วย อืม
ว่าพริกค่อยตายแล้วมันอันหึมน้ำน้ำหึม
โอ้มะละกอดู
อืม เก็บออกนะ
เต็มเลยนะมันเขียว
มันจะได้ไม่เกะกะ
อืม
นั่น
อืมชะอมก็มีอุ้ยมะเขือนู่นพูน
ค่อย
นู่น
ค่อยซื้อสิบบาทมานะสะอมน่ะเพิ่งปลูกมันโตไวขนาดเลยอือ
เหรอ อ๋อนี่ชะอมเจ้าซื้อมาปลูกบอก
เออค่อยซื้อมาตอนแรกค่อยซื้อมาสองถุงยี่สิบบาทแต่ว่า
อ่า โอ้
มันตายไปถุงนึงเหลือถุงนึง
เออมันก็ซื้อมาเผื่อด้วยเนาะ
ส่วนมะนาวน้องค่อยก็ซื้อมาแต่ว่าไม่รู้มันจะรอดไม่รอดเหลืองแอะแมะแล้ว
เออ
ขนาดขนาดมะละกอก็ฝนตกหลายผุดจนการมัน
เออเออเออ
ใกล้จะล้มแล้วมักพริกมันหน่วยใหญ่เนาะ
เออดูมะกอกก็ขึ้นแล้วหนุนอุ้ยดูดก อุ้ยดูต้นอะไรนะดอกจำปาบอก
จำปีค่อยว่าจะ
ดอกจำปี
ค่อยว่าจะมาห่อมักซิดานี่ละ
ป้าต้นคือยาวแท้สูงเนี่ย
อืม ค่อยว่าจะมาห่อมักซิดานี่ละนี่
เออเออเออ
มันหน่วยใหญ่เท่าไหร่
เอออ่ะเดี๋ยวป้าดาจะมาอุ้ยนั่นไงป้าดานู่น
ลูกใหญ่ ฮะ เฮ้ย
ไงไงมากเลยอยู่ข้างล่างนู่น
บ่แม่นมันสุกแล้วบ่
อุ้ยนั่นน่ะมันสุกแล้ว
ไปไป สุกแล้วสุกแล้ว
ป้าป้าดานู่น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 
เก็บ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 
เร็ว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 
ใส่
นี่นี่หน่วยมันไงนี่ นี่
มันยังมีสุก
นี่
เออก็มันยังมีสุก
อ๋อยังไม่สุกบอกโอ
เออ้
ยตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมันยังมีสุก
เอาก็เผื่ออยากชิมนี่นี่นี่ป้าดาข้างล่างนี่
ถ้ามันสุก ถ้ามันสุกนัวท่อกำปั้นพุ่นใด
นี่ นี่พี่น้อง <laughs> ป้าลุงใหญ่เลยพี่น้อง
ฝรั่งไร้เม็ดด้วยนะคะเอฟ ซี ลูกใหญ่ขนาดนี้ยังยังยัง
โอ้โห นะ
มันต้องลูกท่อกำปั้นพุ่น
โอ้นู่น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 มันอยู่ทางน้ำ
เออ
นู่นมันออกไปทางนู่นหลายลูกเลยพี่น้อง
เออมันออกจนดกจนมัน
โอ้ยดกมากเลยค่ะ
มันจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วพุ่นมันกองลงไปพุ่นเออให้มันใหญ่ก่อน
เอออ่ะเดี๋ยวรอให้มันใหญ่ก่อนเนาะ เออเออเออนะเราก็ตื่นเต้นไปธรรมดานะ
ห่อไว้
เอฟ ซี นะจ้ะ
ห่อไว้
อืม
ปาดนี่ผักซีใบเลื่อยนี่งามแท้แอน
อุ้ยผักชีใบเลื่อย
ปาด
โอ้ยไก่ปลูกเนาะนี่
มันขึ้นอยู่นี่แล้ว มันขึ้นอยู่นี่แล้ว นี่
โอ้ยงามงามเนาะ
อุ้ยใบใหญ่ๆยาวๆนี่
โอ้โหดูนะ
ขึ้นเต็มแล้วนะดอกมันหล่นลงไปแล้วมันก็ขึ้นนะนี่
เออเออนะ
อันนี้ปลูกง่ายนะแค่เราเด็ด
เออเศรษฐกิจพอเพียงนะ
อันนี้มันไปหวานมันก็ออกแล้ว
ได้อยู่ได้กินได้ใช้นะไม่ต้องซื้อนะพี่น้องนะ
อุ้ยหมักซีดาพี่น้องเอ้ยมาเบิงมาเบิง
ไม่ฝรั่งเยอะมากเลยมันอยู่นี่
มาเบิงไก่ไก่แล้วมาเบิงไก่ไก่ผู้เทิงใหญ่เทิงยาวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
เทิงใหญ่เทิงยาว้
โอ ยมันมันยาวจริงเนาะ
ยาวอีหลีเลยนี่แล้วก็เนื้อมันเยอะด้วยนะคะเอฟ
เออฝรั่งมันกันยาวเลย
ซี
เอฟ ซี มันอยู่นู่นมันตกไปทางพูน
เนื้อมันเยอะมันเขาเรียกว่าฝรั่งไร้เม็ดนะคะ เอฟ ซีแต่ถ้าเราเอาไปปลูกนี่มันจะไร้เม็ดไหมแอน
เอ้ ย ไม่รู้เลย
อุ้ยแต่ว่าพวงนี้น่ะดกมากเลยแต่ว่า
ดกมากดกดกดกจริงๆดกจริงๆประดาถึงกับตะลึงเลยนะ
มันอีหยังแมงตึกนะคะมดตึกโอ้ย มดตึกมันพี่น้องเอ้ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็
สิเฮ็ดแนวเลอล่ะ
สั้นมากค่ะสวัสดี
มดตึกแล้วสิเฮ็ดแนวเลอ
ฝากซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
เพี้ยนะคะเพี้ยลง
สวัสดีค่ะ
ปาดหมักพริกกับน้อยใหญ่น้อยสุกอีหลี ปาดเข่าก็สมางามแท้ผู้ ข้าวก็งามอีหลี
เอองามแล้วเนาะมันใส่ได้ปุ๋ยเนาะ
อืม ปาดมองคอยอันปลูกผักแห้งงาม
นั่นพริกแดงพริกแดงนั่นพริกแดงน่ะ
เออพริกแดงบ่
เนี่ยพริกแดงเนี่ย
เออมองคอยปลูกอันนั้นแห้งงามแอนเอ้ย
ไหนอะไรอะไร
ตรงที่ค่อยปลูกผักนะนะปลูกอันเห็ดนะนะมันมีฟางแล้วก็มี
อ๋อ
ขี้วัวขี้ไก่มันก็เลยงา
เออมันเขียวเนาะ
มงามเขียวขนาดเลยกอข้าว
มันเขียวเลยเนาะเออ
ปาดมองนี่ก็ท่วมหัวเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนเด้อมาหุ้งกับพ่อตำแล้วพุ่นนะ อยากตำหน่วยใดก็ตำจิตบอกว่าจะตัดทิ้งนะขอของไม่ได้ไม่ตัดแล้วนะคะ